สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> นี่พ่อพ่อแม่พี่น้องยางลงทงหน้า กับยายขันทองสิไปเอางัวกินน้ำพี่น้อง <laughs> พากันว่าเอางัวกินน้ำเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วโอ้มีคลิปสิโลก <laughs> พาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าบ่อยู่เฒ่าพอแล้วบ่อยู่เขาเจ้าพากันไปฉีดวัคซีนหมด ยายขันทองก็บ่ไป <laughs> หยาน
เงี้ยนซื่อๆดอก
แต่ว่าอยู่เฮียนซื่อดอกว่าไปใส่ดอก อันนี้ก็ว่าไปพี่น้องญาติ <laughs> รอรอไม่ก่อน <laughs> ซิโนแวค <laughs> มาพี่น้องเอางัวกินน้ำค่ะ จักอยู่ใส่ดอกน้ำแม่ ฝนตกหน่อยหน่อยหนึ่งมือว่านก็ได้มันสิหงอยู่ใส่ มาพี่น้องงัวกินน้ำ ตกพอดีซุ่มๆน้ำก็บ่หงถนนย้อน ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้อง <laughs> จักสิหาอีหยังจักสิหาอีหยัง ต้องมีหมองหาอยู่หากินมันแรงโพด มาพี่น้องเอาเบิดทุกตัวเลยติแม่ พี่น้องมางัวกินน้ำซอยกันค่ะ น้ำบวกก็เจ้าไอ้แจ้ว่าสิขนมาให้คันบ่ขนให้คันเมื่อยพะนะ ค่ะอาจจะสั่นจังหน่อยเด้อ ใส่ในสวนนั่นบ่ ไปเฮ้ย ภาพสั่นจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย เฮ้ย ไปได้แล้วรถเพิ่นก็มา เฮ้ย เฮ้ย มากินในน้ำหงในในเสียนบวกเอาเจ้าไอ้แจ๊ มามา นี่ นี่พี่น้องน้ำหมู บวกซ้ำนี่ละเอาไปกิน เอากิน
กินเงี้ยนจะติด
กินแม่
กินกระตังแมวแล้ว
กิน
ตัวดาว
เคยกินน้ำประปาเนาะให้กินน้ำสีน้ำมันมันบ่สะอาด ไปทอดแกแต่น้ำประปาไว้ให้มันกิน
กินบ่ยทอดเด้อ
ตัวห้องนั่งมากินเลยใช่ไหม
ทางแม่มันเหรอ
งัวก็เรียกกินน้ำ น้ำบ่สะอาดพนักงัวว่ะ
เอาแต่มันยังได้ก็ได้สั่น
ตัวนี้บ่กินเลยนี่ พี่น้องตัวนี้กินแล้ว มันหิวแห้งเสร็จแล้ว เอากิน ไปล้างไว้หมองเก้าบ่
มองเข้ามันนั่นล่ะ
ตก ตก พี่น้องกินแล้ว ล่ามออกไปล่ามหืม นี่นี่ ไปนี่ นี่ รถก็มา ไป ผูกไว้ก่อนพี่น้อง ไม่หมองสิลามแล้วค่ะนะให้นะน่าลามไว้ตั้งสี่แล้วว่ามีหญ้าให้มัน ไม่หมองสิลามเล่มหญ้าสั้นๆใน <laughs> มื้อเสาร์ตะพอกับอ้ายก็ไปหาหญ้า ให้มันกิน อยากปลูกแป๊บนึงเนาะพี่น้องเนาะ หญ้ามันเกิดมาถือว่าหญ้าอยู่ดีมันแห้งบ่เห็น เอางัวมูนี่ต่อค่ะบัดทีนี้ งัวน้อยมูนี่ดึงยากยากเลยนี่ พี่น้องแรงแรง แห้งว่ามีน้ำล้นทงล้นทาคือเพื่อนเลย นี่ พี่น้อง หลายตัว จุงเทียละตัวจุงหอกกันมันดึงยาก มันดึงยากค่ะต้องจุงทีละตัว แม่ไปก้อนแล้วเฮ้ย มาแล้วพี่น้องออกมาแล้ว นี่ ถ้ามันแลนเราดึงบอยู่ค่ะงัว เฮ้ย กินน้ำมึงสิไปใส่ เฮ้ย เลือกกิน โอ้ยเมื่อย ใครอยู่มันนี่บ่ค่อยแดดปานใดเนาะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวยุบค่ะใครอยู่มันนี่มันมีมันมันบดอยู่มันบ่ค่อยแดดแห้ง งัวก็เลยบ่ค่อยหิวน้ำนั่นเด้หญ้าในป่ากล้วยคือบ่เกี่ยว จงให้ไว้ให้มันแก่ นี่แสดงว่าหิวน้ำนี่ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้เด้อพี่น้อง <laughs> คลิปไร้สาระ <laughs> จักสิถ่ายอีหยังก็เราก็ได้ <laughs> มีหม่องสิหาอยู่หากินคือเพิ่น ยิ้มไป ยิ้มเราก็มา ไป มามา พี่น้องอยู่ชีวิตบ้านๆจังซี่ล่ะค่ะ เลี้ยงลูกเฮ็ด เฮ็ดงาน เลี้ยงลูกอยู่เฮียน เศรษฐกิจบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะหาขายบ่ได้แต่กี้ก็แจงก็ค้าขายอยู่โคราชล่ะพี่น้อง อยู่กับแฟนเจ้า อยู่โคราชกับแฟน วันนี้โควิดมานี่แหละค่ะ ไปเฮ็ดค้าขายก็บ่ได้ ก็เลยต้องกลับมาอยู่บ้าน บ้านปุ่นบ้านเช่าเขาซื้อนะพี่น้องเนาะ มันบ่พออยู่พอกิน ซื้อทุกอย่างเนาะค่ะอยู่พุ่น อยู่นี่ก็ให้แน่บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อได้กินบางอย่างเขาก็หา หาได้ไหมค่ะหาน้ำทงให้ทงหน้าได้อยู่สินะมันก็ประหยัดไปอีกแบบเนาะค่ะ ปลูกงัวเพิ่น สิละลักมันอยู่ไสล่ะ <laughs> เสร็จแล้วพี่น้องให้อีกตัวหนึ่งเฮ้ขันเนาะเฮ้ขันจุงไปแล้ว ทองพอดี พี่น้องกลับบ้านค่ะเดี๋ยวแล้ว ทงเฮทงนะฮะ เอาหญ้าให้กินตอนนี้เลยบ่ รดหญ้าให้มันกินพร้อมเลย ไปหามาเมื่อเช้า เด้อพี่น้องมาเอาหญ้าให้งัวประเทศนี้ <laughs> เอากินน้ำแล้วก็เอาหญ้าให้กินพร้อมเลย ห่อนเด้อพี่น้องแดดออกแล้ว เอาเอาอยู่อยู่ใส่กัน
มันทางนั้นหั่น ถือว่าทางนั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทึกทึกทึกโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาหอบหญ้า
อืม
นั่นยานยานตัวสีขาวหญ้ามันส้น
มันบ่สนหรอก
พี่น้องมาซอยกันหอบหญ้าค่ะที่นี่
อ่ะ
ตัวละนิดละหน่อย ตัวสีแดงไปผมก็ให้มันหลายแท้มันหลายตัว
วิ่งไปพุ่นน่ะ
อยู่รถไป
ไปไกล
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งได้กินแน่นอน
นี่
มันแดดจังเลย เอาเอาให้มันกิน เออ
นี่
หนองชีวิตบ้านๆ เออแดดมาออกงามนี่
นะ
อีกสามตัวผลยืนท้ายอยู่ผล ฮอนแดดฮอนแดด มาพ่อไป
จะเฝ้าไปเว้ย
<laughs> ฮอนแดดเนาะ น้องตัวนี้ไปที่นี่ แบ่งกันคนละนิดละหน่อยหญ้าหายาก <laughs> ว่าพี่หญ้ากิน ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปบนบ้านนะพี่น้อง <laughs> ชีวิตประจำวันเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> สิถ่ายอีหยัง พุ่นเดือนทาพ่อว่าพ่อแว่อยู่พุ่นอยู่ไปไป เอาเหี้ยอ้อทำไม สองตัวนี้ก็ยืนทากิน หญ้าพวกนี้มันก็หญ้ามันคือบ่เล็มเนาะนี่
มัน
จะเป็นผูกสันอันนี้ก็ได้ ไปตัวคุณตัวคุณไหนๆกันหมู่คน ตัวนี้ที่นี่นี่ก็ทากิน ขี้ขานเล่มง่วงก็ได้ ขี้ขานเล่มหญ้าก้นหาให้กินดูเลยกับขี้ขานเล่ม แม่หญ้ากับพ่อเล็บอยู่ดีค่ะนี่มันแหงบ่เล่ม มันขี้ขานมันอยากกิน หญ้าก็ไว้ พ่อได้เล่มมีกินอยู่นี่ก็บ่เล่ม ตัวนี้เด้อได้หลายกันนี่ เขาก็เริ่มเขียวพี่น้องเอ้ยเมื่อวานฝนตก ก็เลยเริ่มเขียวขึ้นจังน้อย โอ้อันนั้นปลา อันนี้ปลาที่ของลุง เพิ่นปลูกอันดอกอันนี้ ดอกดาวเรืองค่ะกำลังงามขึ้นถือฝน ถึงไปใส่แม่ ป้าพี่น้องให้แล้วแล้ว ให้แล้วน้องแล้ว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  กลับบ้านค่ะมาที่นี่กลับบ้านอีหลี อยู่กับรถกัน ตัวนี้ได้หลายกันหมู่ น้องกลับบ้านค่ะ เมื่อยแล้ว <laughs> แดดมันร้อน พี่น้องกลับบ้านค่ะอยู่รถกลับบ้านรถก็มาข้างหลัง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้องเด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะพี่น้อง แต่สุดท้ายยังสู้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ชีวิตเป็นบาทชีวิตเจ้าของนี่แหละค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้นี้เด้อค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ